อันหนึ่งที่อาจารย์อยากจะแนะนำนะคะก็คือว่า คุณควรแก้ปัญหานอกใจแบบ นักธุรกิจนะคะ หมายความว่ายังไงมี3ข้อนะคะ อันที่1ก็คืออย่ามองเรื่องการนอกใจเป็นเรื่องของหัวใจหรือความรักนะคะ เช่นอย่ามองว่าเขาหมดรักคุณแล้วทำไมเขาไม่ซื่อสัตย์ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณนะคะ มันไม่เกี่ยวเลยนะ เพราะว่าการที่มองแบบนี้นะ มันจะทำให้คุณรู้สึกบอบช้ำ มันจะทำให้หัวใจคุณสลายว่า คุณรู้สึกว่าคุณไร้ค่า คุณรู้สึกว่าความรักทำไมมันสิ้นสุดลง คุณเชื่อในความรักแล้วความรักมันไม่ได้มั่นคงจริงหรืออะไรทำนองนี้นะคะ อย่ามองแบบนั้น มองแบบนั้นจะทำให้คุณ หายช้า บาดแผลของคุณจะหายช้า เลือดจะไหลอยู่ตลอดนะคะ เพราะนั้นอย่ามองเรื่องนอกใจเป็นเรื่องของหัวใจนะ อันที่สอง อาจารย์อยากแนะนำให้คุณใช้สมองมากกว่าใช้หัวใจ ใช้สติมากกว่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่านักธุรกิจถ้าทำธุรกิจโดยใช้อารมณ์นะ ธุรกิจเจ๊งแน่นะคะ ถ้าคุณใช้อารมณ์กับการจัดการเรื่องปัญหานอกใจนะ มันจะมีแต่เสียกับเสียนะคะ จะทุกฝ่ายจะเดือดร้อนหมดเลย จะแบบสูญเสียไปหมด รวมทั้งถ้าคุณมีลูก ลูกของคุณจะแย่นะ อันที่สามอาจารย์แนะนำว่าคุณจะต้องตั้งเป้าว่าทำธุรกิจอันนี้นะ จัดการเรื่องนอกใจนี้ในแบบที่วินวินทั้งสองฝ่ายหรือ3ฝ่ายถ้าคุณมีลูกนะคะ นั่นหมายความว่าคุณต้องไม่สูญเสียมาก ที่จริงคุณต้องไม่สูญเสียเลยอะนะ แล้วเขาก็ต้องไม่จนตรอก อย่าไปทำให้ใครจนตรอกนะคะ แล้วลูกต้องโอเค คำว่าคุณต้องไม่สูญเสียนี่อาจารย์หมายความว่าคุณจะต้อง จัดการตัดสินใจในแบบที่มันเหมาะสมนะคะ คำว่าตัดสินใจเหมาะสมหมายความว่าคุณไม่ตัดสินใจเรื่องการนอกใจ ในขณะที่คุณยังสติแตกหรือคุณยังเศร้าอยู่มากนะคะ เพราะว่าคนที่ตัดสินใจในขณะนั้นเนี่ย การตัดสินใจจะไม่ดีพอ เช่นอาจจะตัดสินใจเดินออกจากบ้านไป ตัดสินใจขอหย่าขอเลิก พาลูกออกมาอะไรทำนองนี้ ซึ่งมันไม่ดีเลย มันจะทำให้เกิดการสูญเสีย เพราะฉะนั้น การที่จะทำให้วินวินไป ทั้งสองฝ่ายหรือ3ฝ่ายนี่ก็คือการที่เราจะตัดสินใจเมื่อเรามีสติดีแล้วนะคะ อาจารย์แนะนำคุณแล้วขอย้ำเลยนะคะว่าคุณอย่าตัดสินใจหย่า อย่าตัดสินใจเลิก คุณอย่าเดินออกจากบ้านไป ในขณะที่คุณยังไม่ได้คิดให้รอบคอบนะคะ นี่คือคำแนะนำ3อย่าง มองปัญหานอกใจแบบนักธุรกิจนะคะ อ่านเพิ่มเติมจากหนังสือนอกใจเจ็บเจียนตายยังไงก็รอด โดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงอุมาพรตรังคสมบัติ กดที่โปรไฟล์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ